สวัสดีครับ Kentaro ปราเนมาแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ผมต้องทำเก้าสิบวัน report อีกแล้วนะครับ ปกติไป immigration สมุทรปราการนะครับ แต่ก็จริงๆที่คอมพิวเตอร์ก็ทำเก้าสิบวัน report ได้นะครับ แล้วก็ผมก็วันนี้จะทำเก้าสิบวัน report ที่คอมพิวเตอร์นะครับ ตอนแรกเข้าเว็บของ Immigration ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Thailand แล้วก็ ninety days report แล้วก็ออนไลน์ นะครับ แล้วก็เลือก อันนี้นะคะ Immigration Bureau คลิก แล้วก็เลือกภาษาอังกฤษนะครับ แต่ก็ถ้าอ่านภาษาไทยได้ก็เลือกภาษาไทยก็ดีนะครับ แล้วก็คลิก Online Services นะครับ แล้วก็เลือก ที เอ็ม ซี สิบเจ็ด นะครับ ที เอ็ม ซี สิบเจ็ด หมายความว่า เก้าสิบ วัน report นะครับ แล้วก็อันนี้เขียนว่า Online Service ไม่รับข้อหนึ่งครั้งแรกที่ทำ เก้าสิบ วัน report ข้อสองใช้พาสปอร์ตใหม่ ก็ต้องไป Immigration ใช้คอมพิวเตอร์ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ เข้าเว็บนะครับ แล้วก็คลิก I have read and fully understand and above term and condition and agree to accept them ผมอ่านแล้วเข้าใจเต็มที่รับทราบแล้วนะคะ คลิก accept นะครับ แล้วก็เข้าเว็บนี้นะคะ แล้วก็เราเลือก notification of staying in the kingdom over ninety days แจ้งเก้าสิบวัน report นะคะ คลิกที่นี่นะคะ แล้วก็ต้องพิมพ์ทุกข้อนะครับ อันนี้เบอร์พาสปอร์ต นะครับ แล้วก็เช็คดีๆนะคะ แล้วก็เลือก Mister and Missus and Miss นะคะแล้วก็ surname ก็นามสกุลนะคะ อันนี้เขียนผิดอ่ะพิมพ์ผิด อันนี้พิมพ์อ่าชื่อจริงๆพิมพ์ต้องพิมพ์นามสกุลนะคะ แล้วก็อันนี้ given name ก็ชื่อนะคะ Kentaro แล้วก็ gender เลือกผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะคะ date of birth ก็วันเกิดนะคะ เลือกวันที่แล้วก็เดือน แล้วก็ปีนะคะ แล้วก็ nationality ก็สัญชาตินะคะถ้าผมก็คนญี่ปุ่น Japanese นะคะ แล้วก็ arrival card number ที เอ็ม หก นะคะอันนี้ต้องเช็คพาสปอร์ตนะคะกระดาษที่ติดในพาสปอร์ตนะคะ กระดาษนี้นะคะแล้วก็พิมพ์เบอร์นี้นะคะ แล้วก็ต้องเช็คดีๆนะคะ Arrival in Thailand มาประเทศไทยเมื่อไหร่นะคะก็ต้องเช็คสแตมป์ในพาสปอร์ตนะคะ ที่นี่ต้องใช้ใช้ปฏิทินนะคะ ก็ by transportation นั่งอะไรมาประเทศไทยนะคะก็เลือกอ่า airplane เครื่องบินนะคะแล้วก็ flight number นั่งสายการบินอะไรมาต้องเช็คดีๆนะครับ แล้วก็พิมพ์เบอร์นี้นะคะ แล้วก็คลิก submit นะคะ Type of visa ใช้วีซ่าอะไรอยู่ก็ผมเลือก non immigrant นะครับ แล้วก็ stay permitted date อยู่ประเทศไทยได้ถึงเมื่อไหร่อันนี้ก็เช็คพาสปอร์ตนะครับ ก็ Special One Stop Services ผมไม่ได้ใช้ก็ไม่เลือกนะครับ Type of Housing ตอนนี้อยู่ไหนอยู่บ้านหรือว่าอยู่โรงแรมหรือว่าอยู่คอนโดผมเลือกบ้านนะครับแล้วก็พิมพ์ที่อยู่นะคะข้อแรกก็ building name ก็ชื่อหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ address number ก็เบอร์อะไร แล้วก็ road ถนนอะไรซอยเท่าไหร่ แล้วก็ province จังหวัดนะครับผม พิมพ์สมุทรปราการนะครับ แล้วก็ city อำเภอนะครับ แล้วก็ district ก็ตำบลนะครับ แล้วก็ mobile number เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็อีเมล ถ้าโอเคคลิก submit นะครับ เพจนี้ก็ข้อมูลที่เราพิมพ์เมื่อกี้นะคะเช็คดีๆนะคะแล้วก็คลิกที่นี่รับทราบนะคะแล้วก็คลิก accept คลิกโอเคนะครับ อันนี้ก็ข้อมูลที่เราพิมพ์เมื่อกี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็คลิกที่นี่นะครับ เขียนว่า pending นะคะหมายความว่ารอการอนุมัตินะครับ แล้วก็คลิกนี้ก็เซฟได้นะครับ รอสามวันแล้วนะคะแล้วก็เช็คอีกทีนึงนะครับ คลิกสีเขียว check the status of your application นะครับ เลือก passport information นะครับ แล้วก็พิมพ์เบอร์ passport แล้วก็วันเกิด แล้วก็สัญชาติ แล้วก็คลิกที่นี่นะครับ ออกมาแล้วชื่อผม แล้วก็วันเกิด ผู้ชาย แล้วก็สัญชาติ แล้วก็เบอร์พาสปอร์ต arrival card number นะครับ approve อนุมัติแล้วนะครับ แล้วก็คลิกที่นี่ approved ก็อนุมัติแล้วนะครับ แล้วก็ข้อมูลเรานะคะอันนี้ก็เช็คอีกทีนึงนะคะ แล้วก็คลิกที่นี่นะครับ อืมกระดาษออกมาแล้ว ปกติผมไป immigration สมุทรปราการก็ผมได้กระดาษนี้นะคะ อันนี้ ได้กระดาษจากออนไลน์นะคะ แล้วก็ที่นี่เขียนว่าต้องไป immigration ทำเก้าสิบวันอีกทีเมื่อไหร่นะคะ ใช้ออนไลน์ทำเก้าสิบวัน report ก็ง่ายๆนะครับ น่าสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับではまた。
白い雲を見てるとふわふわ柔らかそう、嫌なこといろいろほっぽり出して流されている気がする。人間はいろいろと考えてしまうけれど、大人になっても忘れちゃいけない大事なことがあるんだよ。それはなんだろうかなって。大人でなくてちっちゃな子供に聞いてみるのが一番だ。雲を見ながらも一度本当の道を間違っててもいいから、自分を大切に気持ちを大切に生きてく道行こう。空を見ながらも一度本当の自分を、心の自分を、風の吹くまま気の向くまま見つけるたび探す。